เรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องที่เราไปสืบค้นหาข้อมูลตามแหล่งต่างๆ และทำการเรียบเรียงขึ้นมาใหม่ โดยนำเสนอในรูปแบบของสถานีมวยปล้ำ สิ้นสุดการรอคอยกับมหกรรมฟุตบอลของทวีปยุโรป หรือบอลยูโร 2020 ก็ได้เกิดขึ้นแล้ว แต่นี่ไม่ใช่ช่องบอล แต่นี่คือช่องมวยปล้ำ และนี่คือสถานีมวยปล้ำ ไม่ว่าจะเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับมวยปล้ำ เราก็สามารถโยงเข้าให้เป็นเรื่องของมวยปล้ำได้ ว่าไปนั่น สถานีมวยปล้ำของเราจะขอเข้ากระแสบอลยูโรกันสักหน่อย เชื่อหรือไม่ครั้งหนึ่งเคยมีนักฟุตบอลอังกฤษได้ไปตบหน้านักมวยปล้ำมาแล้ว ใครกันที่หาญกล้าทำแบบนี้ วันนี้สถานีมวยปล้ำจะเล่าให้ฟังกับเรื่องราวมวยปล้ำตอน เมื่อนักบอลฉุนขาดไปตบหน้านักมวยปล้ำกลางรายการ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวต้องย้อนกลับไปในปี 2015 เป็นที่ทราบกันว่า WWE ทำการทัวร์ที่ทวีปยุโรปทุกๆ ปีอยู่แล้ว และปี 2015 ก็เช่นกัน ในค่ำคืนนั้นของศึกรอได้จัดโชว์ที่ประเทศอังกฤษ เชมัสได้ออกมาพร้อมกับเวดบาเลต เชมัสมีคิวต้องปล้ำกับเซซาโรเป็นแมตช์การปล้ำทัวร์นาเมนต์เพื่อหาผู้ชนะไปครองแชมป์โลกที่ว่างอยู่ แน่นอนว่าทั้ง 3 คนก็เป็นชาวยุโรปทั้งสิ้น เชมัสเป็นคนไอร์แลนด์ เวดบาเลตเป็นคนอังกฤษ และเซซาโรเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์ ไหนๆก็มาจากที่อังกฤษทั้งที ก็ขอให้มีแมตช์ที่มีนักมวยปล้ำชาวยุโรปมาได้สู้หน่อย ระหว่างแมตช์ทั้งเชมัสและเซซาโรก็สู้กันตามปกติ ผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบ ฝั่งของเซซาโรที่เป็นนักมวยปล้ำฝ่ายธรรมะก็จะมีคนเชียร์เยอะเป็นพิเศษ ผิดกับอีกฝั่งที่เป็นนักมวยปล้ำฝั่งอธรรม คนดูจะโฮหนักเป็นพิเศษ นาเชกับเวดบาเลตก็กวนตีนคนดูจริงๆ คนดูก็เลยโฮหนักเลย เอาแล้วก็ลืมบอกไปว่าในศึกรอตอนนั้น WWE ได้มาจัดโชว์ที่เมืองแมนเชสเตอร์นะครับ และไหนๆก็มาจัดที่เมืองนี้ทั้งที คนดังๆในเมืองนี้ก็ขอมาดูมวยปล้ำกันสักหน่อย ไอ้คนดังที่ผมบอกก็คือเวรูนี่นั่นเอง เวรูนี่ในปี 2015 ก็ยังท้าแข่งให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ ตอนนั้นพี่รูนี่ก็มาดูมวยปล้ำตามปกตินี่แหละ แมตช์ในตอนนั้นก็ปล้ำตามปกติ แต่ปล้ำไปไปมามาดันมาสู้กันข้างล่างเฉย ตอนนั้นเซซาโร่ได้เล่นงานเชมัสทั้งหมดสภาพเลย แล้วก็พอดีเห็นพี่โรนี่เข้า พี่แกก็เลยไปขอแตะมือพี่รูนี่สักหน่อย และเมื่อเห็นดังนั้นพี่เวสบาเลตก็เลยไม่พอใจก็เลยเข้ามากวนทำให้เซซาโร่นั้นไม่มีสมาธิ ตอนนั้นนาเชก็ได้ฟื้นตัวมาแล้ว แล้วก็ได้เล่นงานเซซาโร่แล้วอยู่ดีๆนาเชก็ดันไปหาเรื่องพี่รูนี่เฉย ระวังตัวไว้ไอเวรูนี่อย่ามาต่อยกับฉันในเวทีสักตั้งไหม ด้านเวรูนี่ก็ไม่ได้หาเรื่องอะไร แค่ไล่นาเชให้กลับไปปล้ำซะ ไม่นานเชมัสก็ขึ้นไปปล้ำต่อบนเวที ทิ้งไว้ให้เวบาเลตไปเถียงกับเวรูนี่ต่อ เฮ้ยไอเวนแกนี่มัน ยังไม่ทันพูดจบเลย พี่รูนี่ตบไปหนึ่งฉาดเต็มๆ พี่เวนโดนตบไปถึงกับหงายท้องเลย โอ้ยไอเวนไอฉันยังพูดไม่จบเลยปะโท นาเชเห็นเพื่อนโดนนักบอลตบแบบนี้ก็เลยหัวร้อนทันที เฮ้ยถ้าเก่งจริงอ่ะก็มาต่อยกับฉันที่เวทีสิมาตบเพื่อนฉันทำไมเหรอตอนนั้นนาเชไม่มีกระจิกกระใจปล้ำแล้วเซซาโร่ได้ทีขอจังหวะนี้ทำการรวบกด 1 2 3 จบแมตช์เซซาโร่เป็นฝ่ายชนะไป นาเชกับเวดบาเลตก็เวอร์ทันทีแพ้แบบนี้ด้านเซซาโร่ก็ลงมาแสดงความยินดีพร้อมกับเวลูนี่และก็ลูกๆของพี่แกและก็เพื่อนของพี่แกอย่างดาเลนเฟชเชอร์อีกด้วยส่วนด้านข้างบนก็ฉุนขาดเลยที่แพ้แบบนี้มันโกงกันด้านดังด้านเลยฉันไม่ยอม สาเหตุที่เวลูนี่ไปตบหน้าเวดบาเลตล้มทั้งยืนแบบนี้แต่เวดบาเลตก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนักก็แค่หน้าชาไปหลายนาทีเท่านั้นแต่เหตุการณ์นั้นก็ได้สร้างเสียงฮือฮาไปพอสมควรข่าวกีฬาทั่วโลกก็รายงานข่าวนี้กันยกใหญ่เรียกว่าเหตุการณ์นั้น WWE มีแต่ได้กับได้ความจริงก่อนจะถึงเหตุการณ์นี้ทั้งเวลูนี่และเวดบาเลตเคยมีเรื่องราวกันมาก่อนใน Twitter เวดบาเลตได้ไปโพสต์ด่าเวลูนี่ว่าเวลูนี่นั้นแกล้งพุ่งล้มเพื่อเอาจุดโทษในการแข่งขัน FA ครับในปีนั้นแมนยูได้เจอกับเพรสตันนอร์ทเอนด์ซึ่งทีมเพรสตันนอร์ทเอนด์นั้นก็เป็นทีมโปรดของเวดบาเลตด้วยเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เวลูนี่ได้จุดโทษพี่เวดบาเลตก็เลยไม่พอใจก็เลยไปพิมพ์หาเรื่องพี่รูนี่หน่อยและไอ้เรื่องนี้เองก็ดันไปเข้าหู WWE เข้าประจวบกับ WWE ก็ไปปล้ำที่อังกฤษพอดีเลยทำให้สมาคมปิ๊งไอเดียอยากให้เกิดเรื่องราวของสองคนนี้หน่อยและเรื่องราวก็อย่างที่เราเล่าไปก่อนหน้านั้นแหละครับ และเมื่อกระแสมันดีขนาดนี้ก็ขอสานต่อเรื่องนี้กันอีกเวดบาเลตยังไม่จบแค่นี้วันต่อมาพี่แกไปหาเวลูนี่ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดมาถิ่นพี่รูนี่เลยพี่แกว่าจะไปขอเอาคืนสักหน่อยแต่พอไปถึงพี่เวลูนี่ไม่อยู่ซะงั้นพี่เวดบาเลตจึงได้ส่งสารท้าทายเวลูนี่ เฮ้ยไอ้รูนี้วันก่อนเอ็งมาตบหน้าไอ้ฉันถึงถิ่นดูนี่ฉันมาหาเอ็งแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าเอ็งไปซุกอยู่ที่ไหนระวังตัวเอาไว้นะไอ้รูนี้ระวังศอกของฉันดีๆโบ๊ะเข้าแบบนี้แตกไม่รับเย็บแน่ๆขอบอก พอเวลูนี่รู้เรื่องนี้ก็โพสต์ตอบกลับไปใน Twitter ว่าคราวหลังถ้ามาอีกเดี๋ยวฉันจะเรียกสโตนโคลด์สตีฟออสตินมากระทืบแก ดูเหมือนเรื่องจะจบแต่ยังไม่จบเมื่อเชมัสขอร่วมวงด้วยอีกคนหลายคนที่ติดตามมวยปล้ำจะรู้ว่านาเชนั้นชื่นชอบลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากแน่นอนว่าลิเวอร์พูลไม่ถูกกับแมนยูยิ่งตอนนั้นกำลังมีเรื่องกับเวลูนี่ก็เลยเข้าทางนาเชเลยนาเชตอนนั้นได้ไปออกรายการ Soccer AM รายการฟุตบอลชื่อดังของอังกฤษโดยพิธีกรได้ถามว่ารู้สึกยังไงที่เวลูนี่ไปตบหน้าเวดบาเลตนาเชก็เลยพูดว่า เก่งมากนั่นเลยไอ้กองหน้าผีแดงที่ไปตบหน้าเพื่อนของฉันแต่แกไม่มีโอกาสทำแบบนี้ใน WWE หรอกนะเอ็งอยากต่อยกับฉันในมวยปล้ำไหมล่ะ เมื่อเห็นดังนั้นด้านของ Soccer AM ก็เลยไปโพสต์ใน Twitter แท็กถามเวลูนี่จะเอาไหมแต่ว่าเวลูนี่ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรทั้งสิ้นนับว่าเหตุการณ์นั้นก็เรียกเสียงฮือฮาไปพอสมควรเลย พอหลังจากที่ WWE ลงคลิปนี้ไป แน่นอนว่ามันเรียกเสียงฮือฮาได้เหมือนเดิม เรียกว่าทั้ง WWE ทั้งเวดบาเรตทั้งเวลูนี่ หรือทั้งทีมแมนยูเองมีแต่ได้กับได้ เวดบาเรตโดนตบครั้งเดียวได้ชื่อเสียงมาเพียบ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มเลย และต้องบอกว่าความจริงแล้ว ทั้งเวดบาเรตและเวลูนี่ไม่ได้โกรธกันจริงๆหรอกนะครับ พี่เวดแกไปโพสต์แซวพี่รูนี่เฉยๆ เพราะชีวิตจริงของทั้งสองคนนี้ก็รู้จักเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว โพสต์แซวแบบนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนับว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะครับ ที่เอานักบอลไปมีเรื่องมีราวกับนักมวยปล้ำซึ่งปัจจุบันไอเดียต่างๆ พวกนี้แทบจะไม่เห็นแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนเขียนบทเนี่ยเขาคิดอะไรกันอยู่ช่วงนี้ ช่างมันเถอะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าตามจริงเวลูนี่จะเอาอะไรไปสู้กับเวดบาเลตล่ะ โดนตบแค่นี้พี่เวดบาเลตชิวๆอยู่แล้วล่ะ เอาเป็นว่าเราดูมวยปล้ำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เราไม่ต้องไปจับพงจับผิดอะไรมันหรอก ดูมวยปล้ำและมีความสุขก็ดูไปเถอะ และจะว่าไปไอเดียที่ให้นักมวยปล้ำไปมีเรื่องกับคนในวงการอื่นๆ มันก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ เคสล่าสุดอย่างแบดบันนี่นี่ต้องขอบอกเลยว่าพี่แกนี่สุดจริงคนนี้ บางทีฝีมือการปล้ำของพี่แกเนี่ยดีกว่านักมวยปล้ำบางคนด้วยนะ และก่อนจากกันไหนๆก็พูดถึงนักบอลแล้ว ช่วงนี้ก็เข้าสู่บอลยูโร ผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูช่องสถานีมวยปล้ำของเรา ส่วนหนึ่งก็คงชื่นชอบบอลแน่ๆ เอาเป็นว่าดูบอลเพื่อความสนุกความบันเทิงพอนะครับ อย่าไปเล่นการพนันกันนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ดูบอลก็ดูแค่บ้านเราพอนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดบ้านเราก็ไม่ค่อยดีเลย อย่าออกไปดูบอลข้างนอกกันนะครับ อยู่บ้านพอเนาะเพื่อความปลอดภัยของเราเอง และก็ของคนอื่นๆด้วย สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ